โฉม เธอต้องตั้งสตินะ เธอจะเป็นคนไม่มีเหตุผลแบบนี้ไม่ได้ เธอจะหึงทุกคนไปแบบนี้ไม่ได้นะ
แอบหนีมาคนเดียวไม่บอกผมเลยนะ
ก็ฉันเห็นว่านายยุ่งๆอยู่ ก็เลยไม่อยากกวน นาย อยากกลับมาอยู่บ้านแล้วสิ
ก็ ที่นี่มันคือที่ของผมนี่ พอได้กลับมาที่นี่นะคุณเหมือน ได้เติมพลังจริงๆนะ เหมือนสิงโตที่ได้เข้าป่าอีกครั้งหนึ่งเลย
อืม งั้นนายก็อยู่ต่อแล้วกัน ฉันกลับก่อน
คุณพูดจริงนะ อย่ากลับคำนะ
ได้ เดี๋ยวฉันจะส่งหนุ่งหนิงกับเสื้อผ้าตามไปให้
ผมล้อเล่น ผมจะทิ้งเมียจ๋าของผมให้อยู่กรุงเทพคนเดียวได้ยังไง นี่ แค่เข้าห้องน้ำผมก็คิดถึงคุณจะแย่อยู่แล้ว
ก็เพราะว่านายปากหวานแบบนี้ไง
คุณรู้ได้ยังไงว่าหวาน ยังไม่เคยได้ชิมเลย
บ้า
ชิมดูหน่อยไหม
นิน มาหลบอยู่นี่เอง คนขับรถตู้มาแล้วไปกันเถอะ
อืม
หนูจอม มาคราวหน้าน่ะเอาจูเนียร์มาด้วยนะลูกนะนี่ย่ากำลังจะเลื่อนขั้นเป็นทวด
คุณโฉมจ้า
ออโต้แดงต้อยมีอะไรให้ช่วยไหม
คุณโฉมครับขอให้ผม
ผมด้วยครับ
อะไร
เข้าไปช่วยทำงานที่บริษัทได้ไหมครับผมอยากไปอยู่กับป๋านินนะครับให้ทำอะไรก็ทำได้นะครับทำได้ทุกอย่างเลยครับ
เพลิน มีตำแหน่งอะไรพอว่างไหม
เดี๋ยวฉันช่วยดูให้นะจ๊ะ
ถ้าตำแหน่งงานไม่มีให้ตำแหน่งผู้จัดการหัวใจก็เอานะครับ
ทะลึ่ง ไปพูดจีบเขาเดี๋ยวก็ไม่ได้ทำงานกันพอดี
ว่าไงลูก
ย่าครับ
อืม
ฉันกลับแล้วนะครับ
ไปลูกไปไปไปโชคดีนะลูกนะไปโชคดีลูก
ฉันไปนะพ่อ
อืม แล้วก็ตั้งใจช่วยงานคุณสุพจน์เขาให้ดีๆแหละนิน
แม่สาวไฮโซ